สวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ unbox ของเอาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็คือเข้าเรื่องเลยว่าวันนี้เนี่ยจะมา unbox ของให้ดูกันนะครับวันนี้มาถึงคิวของจิวเวลรี่นะครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่แบบจิวเวลรี่ทั่วไปนะครับสิ่งที่ ช่วงนี้กำลังอินมากๆเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตุ้มหูต่างหูต่างๆนะครับสงสัยนะว่าตุ้มหูกับต่างหูมันต่างกันยังไงไม่แน่ใจแต่ว่าณที่นี้นะครับขอเรียกว่าต่างหูแล้วกันเพราะว่าคล่องปากมากกว่านะครับอันที่ใส่อยู่ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นแบบห่วงตัวที่เป็นแบบสแตนเลสพลาสติกทั่วไปนะครับผมแต่ว่าวันนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่าจะเป็น ต่างหูที่แพงที่สุดในชีวิตละตั้งแต่ที่ มีชีวิตมานะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีแพงกว่านี้ไหมนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะขอเปิดตัวเขาเลยนะครับ นี่นะครับเห็นถุงเขียวๆวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับน้อง gucci ของเรานั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัว gucci นะผมเคยทำคลิป unbox ที่เป็นตัวกระเป๋าตังค์ไปแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยกลับมาพบกับตัวลายของการเป็นจิวเวลรี่นะครับจะให้ดูนะว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ขออนุญาตแกะเลย ถุงแล้วก็จะมีแบบว่าโบมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโบมันจะผูกอยู่กับกล่องใช่ไหมแต่ว่ามันมีการแกะ มันมีการแกะมาแล้วนะครับมันก็เลยมาผูกตรงนี้แทน อ๋ออันนี้เป็นของที่ได้มาอันนี้ได้มาเป็นมือสองนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาอะไรมาคุยกันทีหลังเนาะของที่ได้มานะครับแน่ๆก็คือจะเป็น ถุงกระดาษของเขานะครับมีแบรนด์สแตมป์ gucci ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้ เป็นกล่อง gucci เหมือนกันมีแบรนด์สแตมป์เรียบร้อยเป็นสีเขียวของแบรนด์เลยนะครับผมก็จะมีกล่องมา แบบนี้ปึ๊บ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้นะครับเป็น เหมือนที่ใส่อะไรบางอย่างนะครับซึ่งเปิดดูข้างในมันก็จะเป็นใบเสร็จนะครับผมเป็นใบเสร็จที่ออกจากช็อปพารากอนนะครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อันนี้ที่ไปซื้อมาเนี่ยจะเป็นของ เดือน3ปี2022นะครับซึ่งตอนนี้ก็2024แล้วเนาะก็มีอายุอยู่ที่ประมาณปีกว่า2ปีละตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยราคาเบ็ดเสร็จเน็ตอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับของออกจากช็อปเลยเดี๋ยวมาดูว่าราคานะตอนเนี้ยปีเนี้ยมันอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวลองเข้าหาข้อมูลในเว็บให้แล้วก็จะแปะให้ดูนะครับจะเป็นตัวนี้ ราคาก็ไม่รู้ว่าที่ช็อปไหนมีบ้างนะครับก็ลองไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้ unbox ให้ดูเลยแล้วกันว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับตัวนี้นะครับเป็น ต่างหูที่มีชื่อว่าGucci Double G นะครับ Flower Stud Earrings นะครับซึ่งตามชื่อเลยมีคำว่า flower ด้วยแปลว่ามันจะเป็นรูปดอกไม้เพราะว่าช่วงประมาณกลางปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับเราค่อนข้างจะอินกับต่างหูที่เป็นแบบดอกไม้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบดอกเดซี่ตอนถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นตอนที่ไปเกาหลีเราก็จะใส่ต่างหูที่เป็นรูปดอกเดซี่นะครับอันนั้นก็น่ารักแต่ครั้งนี้เนี่ยพอเราแบบเห็นในโซเชียลว่าแบบมันมีดอกไม้อันนึงแล้วก็จะมีเป็นแบบDouble G ของเขาอันนึงอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าวิมันสวยอะไรเงี้ยก็เลยลองแบบซื้อมานะครับผมเดี๋ยวลองแกะให้ดูเลยก็เปิดกล่องมาก่อนนะครับมันก็จะมีเป็นแบบ ถุงผ้าของเขานะครับนี่เป็นถุงผ้าที่ซื้ออะไรก็น่าจะได้อยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นแบบแป้นใส่ต่างหูซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อมาจากช็อปใช่ไหมมันก็จะมีใส่ต่างหูไว้ตรงนี้แต่ว่าด้วยความที่เราแกะออกมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่เป็นแบบอีกที่หนึ่งไม่ได้เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบพวก brand book เป็นพวกนี้นะครับ container ต่างๆเนาะเอาไว้ให้เช็คว่าแบบเป็นของแท้หรือเปล่านะครับครบเลยนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับก็จะเป็นตัวที่บอกนะครับ Gucci Double G Flower Stud Earrings นะครับตัวนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอยู่2อันใช่ไหมสองข้างที่จะใส่ไม่เหมือนกันเนาะข้างหนึ่งจะเป็นแบรนด์โลโก้นะครับตัวเป็น Double G ของเขาแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยมันจะเป็นดอกไม้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกสรสีน้ำเงินนะครับฟ้าน้ำเงินซึ่งจริงๆแล้วครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่2สีนะครับก็คือตัวที่เป็นสีฟ้าน้ำเงินนี่แหละกับอีกตัวนึงจะเป็นสีชมพูเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเงินแท้นะทุกคนเงิน925นะครับผมเป็นเงินแท้เลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันถ้าดูจากข้อมูลในเน็ตนะครับเขาจะเรียกว่า Mother of Pearl แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ได้ทำมาจาก pearl หรอกมันก็น่าจะเป็นแบบเป็นอัญมณีอะไรบางอย่างก็แล้วกันนะครับซึ่งเนี่ย มันมีความน่ารักมากข้างหนึ่งเป็นดอกไม้แล้วก็ข้างหนึ่งเป็นแบบแบรนด์โลโก้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญมากๆนะครับเนี่ยมันแบบสวยแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้กับแบบ everyday ก็ใช้ได้หรือจะไปใช้ออกงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูเลยว่าใส่ออกมาแล้วมันจะดูออกมาเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นแบบว่าห่วงที่เราใส่ปกติใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนดูนะครับว่าถ้าใส่เราจะยังไงแล้วก็แป้นด้านหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแป้นปกติทั่วไป นี่ข้างหลังอ่ะก็มีลวดลายไว้แบบ detail แน่นจริงเดี๋ยวยังไงจะ insert ให้ดูนะครับแบบชัดๆเนาะเป็นลวดลายถ้าถามว่าการใช้แบบเครื่องประดับเงินอ่ะมันมีเรื่องของการดำลอกอะไรเงี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมีนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเงินแท้ครับมันจะสามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดได้อันนี้เป็น สิ่งที่มหัศจรรย์ของเครื่องประดับประเภทนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะมีทั้งแบบว่าน้ำยาเช็ดเงิน พวกน้ำยาล้างจาน พวกอะไรที่มันมีความเป็นกรดก็ใส่ได้เหมือนกัน เช่นน้ำมะนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ได้ ใส่ไม่ยากนะ ปกติแล้วแบบถ้าใส่เองอ่ะจะแอบใส่ยาก แต่ว่าอันเนี้ยใส่ไม่ยากนะครับ ระวังอย่างเดียวคือระวังไอ้แป้นของเขาหายนะครับ หายขึ้นมาก็ อาจจะต้องวาวุ่นนิดนึงนะครับ นะ เห็นไหมเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือแบบว่า โลโก้ตะโกนมาก เฮ้ย โอเคมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ขออนุญาตขยับกล้องสักครู่ นี่นะครับ ก็จะออกมาภาพรวมประมาณนี้เลย นี่ อีกข้างหนึ่งเป็นดอกไม้ มีความแบบ ขี้เล่นนิดนึง แต่ว่า ก็มีความแบบหรู มีวินเทจเบาๆอะไรเงี้ย ปกติแล้วจริงๆเป็นคนที่สะสมอะไรที่เป็นวินเทจทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะมีพวกกระเป๋ากุชชี่ที่เป็นวินเทจด้วยนะครับ แบบประมาณ 4-5 ใบ ซึ่งปกติจะเล่นวินเทจมาโดยตลอด มีตัวนี้แหละ ตัวแรกเลยที่ไม่ได้วินเทจนะครับ ซึ่งนั่นแหละทุกคน สวยมาก เฮ้ย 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 ดูดีนะเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างพึงพอใจกับของชิ้นนี้นะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่แบบว่ากำลังมองหาของขวัญเนาะ ซึ่งณวันที่ลงคลิปเนี่ยก็ใกล้จะวาเลนไทน์แล้วด้วย อีกประมาณเดือนนึง ใกล้ไหม <laughs> นั่นแหละ การที่เอาอันนี้ไปเป็นของขวัญก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองอัปเดตราคาช็อปให้เนาะ ราคาช็อปตอนนี้นะครับ ถ้าอันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์นะ วันที่ 10 มกราคม ปี 2024 เลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 12,800 บาทนะครับ ขึ้นจากปีที่ซื้อตามใบเสร็จนะครับ มาประมาณเท่าไหร่ เกือบพันนะครับ ก็ถือได้ว่าณตอนนี้พอในช็อปเขาบอกว่ามันมีจำนวนจำกัดด้วย ก็อาจจะเป็นของ rare ที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไอตัวคอลเลคชันเนี่ยครับ มันมีทั้งแหวนทั้งกำไล มีอาจจะมีสร้อยด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่านั่นแหละ ค่อยๆค่อยๆนะครับ เราก็เอาอันนี้ไปก่อน อันนี้คือพูดตรงๆนะ ผู้ชายคือใส่ได้สบายเลย แต่จริงๆมันคือแบบแฟชั่นมันยูนิเซ็กอยู่แล้วเนาะ มันไม่ได้มีเพศ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ยไม่ได้อยากจะแต่งตัวจัดจ้านมาก แต่อยากซ่อนลูกเล่นอะไรนิดนึงอ่ะ แนะนำเป็นตัวนี้ก็เหมาะนะครับผม จริงๆรีวิวของรุ่นนี้หรือว่าคอลเลคชันเนี้ยค่อนข้างมีน้อยนะครับ เราก็เป็นหนึ่งในที่ไปตามหารีวิวแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นขอเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับ ที่แบบว่าใครอาจจะกำลังสนใจอยู่แล้วหารีวิวอะไรเงี้ย ก็ขอเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทำให้คนได้เห็นแบบ ได้เห็นภาพรวมก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวนะครับรู้สึกพอใจมาก โดยเฉพาะข้างเนี้ย ข้างที่เป็นโลโก้เขาอะคือ มันสวยอะแล้วก็ด้านนี้ ดูดีนะเนี่ย ชอบพอใจมากครับอ๋อแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถดูคลิป unbox อื่นๆได้นะครับ มี unbox มาหลายอย่างแล้วก็กดดูได้ที่ในช่องเลยนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาตอบหรือทักไปใน IG ก็ได้นะครับผมพร้อมตอบทุกคนนะครับ ตอนที่ unbox กระเป๋าตังค์กุชชี่ไปก็มีคน IG ไปถามเยอะเหมือนกันว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าอันนั้นผ่อน 0% 10 เดือนได้ด้วยนะครับทักมาได้เลยนะครับ